ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้นะครับ Power Pay Powerful Payment นะครับเพื่อนๆรับเติมเกมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วงแน่นอนครับเนื่องจากเพจนี้ครับเปิดมา ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับเครดิตดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทางร้านก็เติมเองนะครับหายห่วงเลยแนะนำมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับเพราะร้านนี้ครับระบบจะไฮเทคกว่าร้านอื่นทุกร้านในไทยตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าดีมากไวมากนะครับเพราะว่าจะมีบอทนะครับที่คอยตอบเราตลอดเวลาเลยนะครับเราอยากเติมปุ๊บก็เติมได้ทันทีเลยนะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass นะครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจนะครับมีสองช่องทางตามนี้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ Power Pay Powerful Payment สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับก็อยู่กับปื้มสเต็กเกมโมบายกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับโอเควันนี้ผมจะมาเล่นอาคังินะครับเพื่อนโอ้มีน้องคนหนึ่งนะครับทักมาว่า เอฟ ซี ครับอ่า เอฟ ซี นะน้องดุ้นสองนะครับก็ฝาก เอฟ ซี แบกซะเลยนะฮะโอเคครับแบกนะครับขอบคุณครับ ตุนสองอ่ะมันมันมองไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะแบกพี่หน่อยนะ แบกพี่หน่อยนะครับน้องเกมเนี่ยยินดีด้วยนะครับคุณได้ออกช่องนะฮะดุนกับดุนสองอุ้ยเหมือนเขามาด้วยกันนะตั้งชื่อเหมือนกันเลยนะครับอืมพี่แบกผม <laughs> พี่จะแบกน้องยังไงล่ะครับเนี่ยพี่จะไปบล็อกใครไปประกบใครอะเนี่ย <coughs> ก็นะครับทีมฝั่งของตรงข้ามนะครับมีฟูจิมะนะครับเพื่อนแล้วก็มูโต้นะแล้วก็จุนนะฮะซึ่งต้องบอกว่าตามประกบไม่ได้เลยนะผมต้องยืนคอยแบบคอย rebound เลยนะครับเกมนี้นะฝั่งเราก็จะมีมิยางิเรียวตะนะครับแล้วก็คิโยตะผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับเพื่อน rank ผมยังสุดยอดไพ่ตายอยู่เลยนะฮะก็ผมจะกลับมาเล่นแล้วครับช่วงนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะแล้วสำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับแฟนเพจของผมเนาะยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ถูกใจแฟนเพจ Facebook ผมด้วยนะครับอ่าแล้วผมจะแปะรูปหนึ่งไว้นะครับว่าใครอยากเล่นกับผมนะครับให้คอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นแล้วก็เดี๋ยวผมสุ่มทักไปนะครับเพื่อนๆในเฟซอ่าอย่าลืมนะครับสำคัญนะฮะจัมบอลมาก่อนเลยฮะเออยังไงก็อย่าลืมไปกดถูกใจไว้ก่อนนะครับมีกิจกรรมดีๆมากมายนะครับเพื่อนในนั้นเนาะแบบใครอยากเล่นกับผมอะไรเงี้ยได้ออกช่องอะไรอย่างงี้ก็อย่าลืมนะครับไปติดตามแฟนเพจปื้มสเต็กเกมโมบายทาง Facebook ด้วยนะฮะมูโตมาจังหวะนี้ชุดเลยครับลงไหมไม่ลงครับอาคังิปื้มเก็บได้มาให้คิโยตะครับน้องตุ้นนะฮะน้องดุ้นสองแล้วกันผมเรียกว่าดุ้นสองแล้วกันนะครับโอ้โหแล้วมีอย่างงี้ดุ้นหนึ่งครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับอ่าแบบใครเล่นกับทีมผมต้องชนะครับต้องชนะเท่านั้นนะครับกดแรงรัวๆฮะลงไหมโอ้โหฟูจิมะดีนะไม่สามแต้มนี่สามแต้มนี่ยุ่งเลยนะครับน้องๆโอเคมะอาคังิ มานะครับ มีอย่างงี้เข้าไป layup ลูกนี้โอ้โหง่ายๆได้เลยฮะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตาม กดถูกใจแฟนเพจ Facebook ผมด้วยนะฮะลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยเนาะเดี๋ยวแบบ แปะไว้ตรงใต้คอมเมนต์ด้วยเผื่อบางคนไม่เห็นนะฮะ มาที่มิยางิครับ ให้มาคิโยตะน้องน้องว่าไงเข้าไปเลยครับเพื่อน พี่รอ rebound อยู่เอาเลย ลงไหมโอ้ลงฮะสุดยอด จุนจุนมาที่ฟูจิมะครับฟูจิมะแล้วชูดไหมหลอกส่งครับแล้วจุนขึ้น dunk ครับโอ้โหไม่ได้แล้วฮูโต้ชูดลงไหมไม่ลงปื้มเก็บได้ครับ
ลงไหม
rebound ไปสองแล้วนะครับ ชูดไปเลยฮะโอ้โหแล้วสวยมากครับจังหวะนี้นะฮะน้องดุนสองนะครับ น้องดุนหนึ่งก็บอก <laughs> ผมผมแบบตัว assist ครับพี่ อุ้ยเอ้ยหลุดตำแหน่งแล้วกู มูโต้เพื่อนแล้วลงไหมไม่ลงฮะ ไม่ลงเลยอะเต็มเต็มเลย ภาวนาให้มันไม่ลง อ่ะครั้งนี้ครับ ลงไหม คิโยตะโอ้มันจะโดนตบ ชูดอุ้ยผมออกมาบล็อกได้ยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้ มีอย่างงี้ครับมีอย่างงี้น้องดุนหนึ่งให้ดุนสองมา <laughs> หาชื่อวะ โอ้ยแล้วชูดครับ อืม หรือว่าอ่านว่าตุนวะ แล้วมูโตชูดครับลูกนี้ไม่ลงแล้วปื้มเก็บได้ครับ rebound ไปสามครั้งแล้วนะครับปื้มสเต็ก แล้วมีอย่างงี้ครับเข้าไปหลอกชูดลูกนี้ลงไหมไม่ลงโอ้เก็บไม่ได้ครับลูกนี้ปื้ม มูโต้ครับมูโต้หลอกส่งมาให้ฟูจิมะฟูจิมะเหยียบเข้าไปแล้วชูดเลยครับโล่งๆครับลูกนี้โหออกมาตามประกบไม่ทันนะ อืม ลูกนี้พลาดกันนะครับ ผมพยายามแล้วแต่ผมก็เก่งๆมูโต้ด้วยไงมูโต้เมื่อกี้มันโล่งนะฮะ สวยมากโอ้นำไปเยอะเลยฮะ มาที่ฟูจิมะ อุ้ยชิบหายละโอ้สวยมากครับดุนสองผมบอกแล้วให้ เอฟ ซี แบกนะฮะแล้วอุ้ยโดนบล็อกเอาไปไม่ได้หรอกพวกนี้ มูโต้ครับแล้วลูกนี้โดนบล็อกฮะ อ่าครั้งนี้โอ้นี่ step shoot เลยครับไม่ลงอะจุนเก็บได้ <coughs> ฟูจิมะเอ้ยโล่งโล่งโอ้แล้วไม่ลงโอ้โหมูโต้สวยมากลูกนี้เอาชมฝั่งตรงข้ามซะแล้วนะฮะ <laughs> สิบสี่ต่อสิบครับไล่ตามมาแล้วนะฮะตอนนี้โหแย่เลยเนี่ยเมื่อกี้ผมไปเล่นชูดมั่วๆเนี่ย สี่แต้มแล้วครับตอนนี้ ให้เกมมันออกมาสูสีนิดนึงครับแล้วลงฮะหกแต้มแล้วฮะห่างไปหกเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ โอ้ มูโต้ชูดลูกนี้ลงไหม ไม่โอ้ยสวยเพื่อน แล้วดุนหนึ่งครับดุนหนึ่งมาให้ดุนสองครับดุนสองโดนโดนตบเต็มเต็ม <laughs> เห็นเต็มเต็มแล้วว่าน่าจะโดนตบนะฮะ แล้วมีอย่างงี้ชูดครับลูกนี้ไม่ลงครับปื้มสเต็กเก็บได้ฮะโอ้โหแล้วหลอกมาหนึ่งทีครับอย่างเท่เลยฮะ <laughs> มีอย่างงี้ครับเข้าไปโอ้ยสวยมากลูกนี้โอ้โหนี่มัน step combo ในการแข่งเลยนะครับเนี่ย โอ้กระโดดอย่างนี้มาไม่ทันเด้อ โต มาที่คิโยตะคิโยตะให้เข้าไป
มาดุนหนึ่ง
layup หลอกส่งมาแล้วดุนสองชูดกลางลูกนี้ลงไหมโอ้โหลงไปแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ ฟูจิมะครับฟูจิมะชูดแล้วเอ้า เออเรียบร้อยนะครับยี่สิบต่อสิบสี่นะฮะ ขอโทษทีเน็ตมันค้างนะครับดุนสองบอกได้กล่าวมาไว้งั้นนะโอ้โหแล้วเข้าไปแบบนิ่งๆครับไม่ดังฮะโห assist ไปเจ็ดลูกเลยนะครับดุนหนึ่งให้ดุนสองครับดุนสองก็ทำแต้มได้ดีมากๆเลย โอ้โห แล้วฟูจิมะหลอกมาให้มูโตมูโต step back แล้วชูตกลางไปเลยครับลูกนี้ก็เหลือสี่สิบวิครับ เอาละคิโยตะถือบอลฮะมาให้ดุนหนึ่งครับดุนหนึ่งก็คือมิยางินะครับเพื่อนๆไม่ต้องงงนะ <laughs> โอ้โห ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเกมนี้มาแบบยืนแบบ rebound ให้เพื่อนนะฮะ โอ้มิยางิก็เปิดโอกาสให้แบบทุกคนเห็นฝีมือของน้องๆนะครับดุนหนึ่งกับดุนสอง <laughs> เออ นี่ถ้าถ้าดูอยู่นี่ก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะน้องดุนหนึ่งกับดุนสองนะครับ โอเคสำหรับใครที่ อยากเล่นนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจแฟนเพจนะอันนี้เน้นย้ำเลยนะครับเดี๋ยวผมโพสต์รูปในแฟนเพจผมนะฮะแล้วก็มีกลุ่มด้วยนะครับกลุ่มปื้มสเต็กนะฮะ slamdunk นะครับก็อย่าลืมไปเข้ากันเด้อ อืม โอ้ย ตบได้แล้วโอ้โห ก็จะมีรูปนะครับโพสต์ไว้อยู่นะครับในแฟนเพจผมเนาะก็ไปคอมเมนต์กันนะครับคอมเมนต์ชื่อ ไอ ดี นะครับแค่นั้นนะฮะ ไอ ดี ในเกมเนาะเดี๋ยวผมจะทักไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นฝั่งของผมที่ชนะไปนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ